โอเคมาเริ่ม
มีแปดคนที่ได้น้องรหัสสามคน
อ่ะ
นั่นก็คือคนที่หนึ่ง สำหรับคนที่ไม่มา
หวยออกได้แก่
ฉันก็ไม่รู้เพราะว่ามีชื่อทุกคนในห้อง
สี่
ซี คนที่หนึ่งคือซีที่ได้น้องรหัสสามคนแล้วแล้วเราลบออกเลยนะ
โอเคลบออกเลยครับ ใครจดใครเขียนใครเขียนโอเค
คนที่สอง จะถ่ายเป็น หลักฐานเอาวะ
ใครวะ อ้าวเฮีย
อีกวันก็บอกแล้วคนที่พูดอ่ะ กูบอกเลย
ไอ้เฮียน่าสงสารไอ้เฮียแล้วมึงหัวเราะเยาะใส่เขาทำไมวะไอ้เฮีย
ถ้ากล้องไม่เขียนชื่อกล้องลงไป
มึงหัวเราะเมื่อกี้ไอ้เฮีย
มาคนที่สาม
อ่าคนที่สาม ไม่รู้ไอ้เฮีย ลองดู
คนที่สาม
เก๋
โอเค
เค้กคนที่สามอีกกี่คนอ่ะห้าคน
ห้าคนตอนนี้ได้สามคนแล้วครับ
อีกห้าคน ใครจะได้น้องทั้งสามคนนะ
ใครใคร
ปลายปลาย ปลายป่ะเออปลายถูกแล้วอ่า
ไป อื
อ่าเหลืออีกสี่คนนะครับ
มอีกสี่คนอืม
ใครนะ
เฮ้ย
ไม่รอด
ไอ้รอด
โอเค
แกงใจแท้ สองคนแล้ว
ฟุกฟุกเขียนเขียนเขียนก็ลูกเดี๋ยว
จบชีวิตบัดซบ
ปุ๊ก
คนที่เท่าไหร่นะ
คนที่เท่าไหร่
ตอนนี้คนที่ห้าครับเหลืออีกสามที่ครับ
คนที่ห้าอีกสามคน
สาม
โอเค
โอ้ my god โอ้ my god
ใครวะ
อุ้ย
พลอย
โอ้ย
คนที่หก
ขาดอีกสองคนนะครับตอนนี้ขาดอีกสองคน
คนที่เจ็ด
อ่า
ใครใครก่อนพลอยอะ
คนที่เจ็ด
ตุก คนที่เจ็ดตุกติ๊ก ไม่เกินจริง
อ่า
คนสุดท้าย
ทีเนี้ย คนสุดท้ายไอ้เหี้ย
ถ้าคนสุดท้ายแล้วถ้าคนที่กดมันโดน กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอุ้ยอย่าโดนกูเลย
เซ
เซ
โอเค
คนที่ได้น้องรหัสทั้งหมดแปดคนเอ้ยคนสามคนมีแปดคนใครมีใครบ้าง
มีซีก้องเค้กปายฟุ๊คพลอยติ๊กเซ
โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายลงกลุ่มอันนี้คือวิดีโอหลักฐานว่าไม่มีการโกงไม่มีการเซตอะไรทั้งสิ้นสุ่มให้เห็นกันไปเลยว่าใครได้น้องรหัสกี่คน โอเค
โอเค